สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอ ขนมรังผึ้งโบราณ เป็นขนมที่ทำง่ายมากเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นไส้งานะคะ เพื่อนๆคะขั้นตอนไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราจะเตรียมน้ำหมักผสมแป้งกันก่อนนะคะ เริ่มจากมีน้ำอุ่นครึ่งถ้วยกาแฟ ผงยีสต์1ช้อนชา ผงฟูครึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายแดงหรือโอทึ้งนะคะ 3 ช้อนโต๊ะ ละลายทุกอย่างให้เขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จะเตรียมส่วนผสมของแป้งนะคะ เริ่มจากแป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งมัน ใส่กะทิเพิ่มความหอมมัน สุดท้ายใส่น้ำหมัก ที่เราผสมเอาไว้สักครู่นะคะ เทลงไปเลย คนทุกอย่างให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ คนจนแป้งเนื้อเนียนไม่จับตัวเป็นก้อนก็เป็นอันใช้ได้นะคะ แล้วก็ลองดูความเหนียวของน้ำแป้งนะคะว่าไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ข้นเกินไปนะคะ อย่างนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะพักแป้งประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวก่อน ตัวท็อปปิ้งข้างในนะคะ เราจะเอางาขาว แล้วก็งาดำ คั่วจนหอมเลยค่ะ คั่วจนหอมแล้วนะคะ เราจะเอาช้อนมาบีบให้งาแตกมันนะคะ จะได้หอมๆ ทำค่อยๆทำนะคะตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะเอาน้ำตาลมาผสมนะคะ ความหวานรสชาติตามชอบเลยค่ะ แล้วก็เกลือเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้แป้งที่พักไว้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะคนให้เขาเข้าเนื้อกันอีกทีหนึ่ง เราจะตั้งกระทะไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกระทะเทฟลอนยิ่งดีเลยค่ะ เอาแป้งเทลงไป ใส่ให้ทั่วผืนกระทะเลยค่ะ ปิดฝาอบสักครู่นะคะ แป้งสุกทั่วแล้วนะคะ เพื่อนๆคะไฟอ่อนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาใช้เวลาสุก เราก็จะโรยงาลงไป งาน้ำตาล เอาให้ทั่วเลยค่ะ ตรงที่จะอร่อยอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ราดน้ำผึ้ง ถ้าใครไม่ชอบน้ำผึ้งไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ค่อยๆแซะแป้งนะคะ มันจะร่อนเพราะว่ามันเป็นเทฟลอน แล้วก็ตัวแป้งมีกะทินะคะ มันจะไม่ติด พับครึ่งเลยนะคะ น่ากินมาก หั่นเลยนะคะ น่ากินมาก หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ร้อนมาก น่ากินมากเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมรังผึ้งโบราณ ทำง่ายอร่อยมากเลยค่ะ หน้าตาดีด้วย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก แป้งนุ่มๆ หอมงามาก เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ เป็นของว่างทานเล่นง่ายๆ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ